นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม มักวานัมมสิกาโลกิยาอันน้อมไหวไม่หังแห่งข้าอัตถุจุงมีตัสสะภะคะวะโต แก่พระพุทธเจ้าตนนั้นอาลาหะตุตนเป็นอาลาหันตา ได้ขาเสียยังกิเลสตัณหาปันไป500ขาดสิ่งแล้วสัมมาสัมพุทโธ ตุนได้ทัพยาสัพปัญญูตัญญาณโดยตนโดยดีวิจาจารณะสัมปันโนตนตัดดูยังวิจาสาม และวิจาแปดจรณธรรม15สุกโตตนเสด็จไปดีแล้วคือเวงเกี่ยวพานิปัน โลกาวิตูตนตัดดูแจ้งโลกตั้งสามอนุตตโลตนพระเสริฐปุริสตัมมาสารถี ตนสั่งสอนยังสัพปุริสะตั้งหลายเป็นดังลือคือเป็นดังในสารถีสั่งสอนขนาบยังมานั้น สัทธาเตวมนุสสานังตนเป็นผู้สั่งสอนแก่คนและเทวดาตั้งหลาย พุทโธตนตัดดูยังอริยสัจธรรมตั้งสีภกาวาตนมีโสภากยะอันงาม อาหังอันวาขาวันตามีโกน้อมไหวพุทธังยังพาพุทธเจ้าตนนั้นอานันตาติกุณโนอันมีภากุณหาติสุดติสิ่งเบาใดศิลาสาโดยโหแห่งขา สัปปตาในกาลาตุกเมเลบตวะขไวยังพระพุทธเจ้าสิ่งเดียวอาหังอันวาขาวันตามีโกน้อมไหว พระนวโลกุตตาลธรรมเจ้าเก่าภาการสิบกับตั้งพระปริยัติธรรมเจ้าศิลาสาโดยโหแห่งขา สัปปตาในกาลาตุกเมื่อแลอ้างนั้นว่าขาวันตามีก็น้อมไหวภริยาสาวกะ สังฆาเจ้าตั้งแต่พระอัญญากุณัญญาตาทินเจ้าเป็นเก่าตลับต่อเต่าสมุติสังฆาเจ้าตั้งหลาย ศิลาสาโดยโหแห่งขาสัปปตาในกาลาตุกเมื่อแลนาโทอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้น อันเกิดมาเป็นตีจังตีปึงแก่สัตตาโลกตั้งหลายจิโนตนพระจนจันนาภาเปแล้ว ปัญจมาเล ยังหมู่ผีมารห้าประก๋าน ปัตโต สัมโพธิมุตตมัง ตนได้ทัดผญาสัพพัญญุตญาณ แตบปื้นเก๊าไม้สิริมหาโพธิ ปกาเสสิ ก็ประกาศสำแดง จตุสัจจัง ยังสัจธรรมตังสี่ ปวัตตายิ ก็หื้อเป๋นไป ธัมมจักกัง ยังธัมมจักกปวัตตนสูตร ตี้ในเมืองปาราณสี เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โดยสัจจวจนากาถาอันผู้ข้ากล่าวกำจ๋าเถิงคุณพระพุทธเจ้าเยิงนั้น สัพเพมารา สัพเพมารา นาหมู่ผีมารตังหลายมวล ปลายันตุ จุ่งไปหนีไปบัดนี้แด่เต๊อะ มโนปุพพังคมา ธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา มนัสสา เจ ปตุเตนะ จักกัง วา วะระโต ปะตัง มโนปุพพังคมา ธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา มนัสสา เจ ปะสันเนนะ ภาสติวา กะโรติวา ตะโต นัง สุขามันเนติ ชายาวา อนุปายินี โย จะ ปุพเพ ปะมาจิตวา ปัสสะ โส นะ ปะมาจติ โส มัง โลกัง ปะภาเสติ อาภามุตโต วะ จันติมา ยัสสะ ปาปัง กะตัง กัมมัง กุสะเลนะ ปะยะติ โส มัง โลกัง ปะภาเสติ อาภามุตโต วะ จันติมา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อาโรคยา ปะระมา ลาภา สันตุฏฐิ ปะระมัง ธะนัง วิสสาสะ ปะระมา ญาติ นิพพานัง ปะระมัง สุขัง สาธุ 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 วันนี้ก็เป๋นวันดี ยามดี เป๋นวันมังคละอันประเสริฐ ล้ำเลิศยิ่งกว่ามื้อและวันยามตังหลาย ตนตั๋วเฮาพระครูบาบุญจุ่ม ญาณสังวโร ได้มาฮอดมาแผวเวียงเจียงคำ แล้วก็ได้มาเมตตาบ้านลื้อบ้านไตเฮา ก็สู่เยิมใจ๋ ปี้น้องตังหลายก็เยิมใจ๋เอากาวันนี้ เยิมใจ๋เนาะ กำเหลือว่าเยิม สู่เยิมใจ๋ มาฮอดมาแผว โดยมีตัน สส. รัตดาวันก็นับถือเหมือนปี้เหมือนน้องเหมือนป้อเหมือนแม่กั๋นละเน่อ ได้ฮักกั๋นแปงกั๋น ได้สร้างน้ำบุญแนบกั๋น ได้นิมนต์มาโผดเมตตาเป๋นตางก๋าน แล้วประกาศออกไปเนี่ย เฮาก็ปออาย จะบุญจุ่มจังสิหื้อ ได้มาเมตตาปันเนี่ย ขอไหว้สา พระพุทธเจ้า พระสัทธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า คุณพระพุทธเจ้ามี 56 คุณพระสัทธรรมเจ้ามี 38 คุณพระสังฆเจ้ามี 14 คุณป้อ 21 คุณแม่ 12 คุณแดด คุณฝน คุณลม คุณข้าว คุณน้ำ คุณตาน คุณศีล คุณภาวนา คุณสมถะวิปัสสนาญาณกรรมฐานเจ้า จุตนจุองค์ คุณพระครูบาอาจารย์เจ้าจุตนจุองค์ และขอขาบไหว้แตบไต่ไหว้สา ยังครูบาอาจารย์เจ้าจุตนจุองค์ พระครูป้อเจ้า เจ้าคณะอำเภอเจียงคำเฮา พร้อมกับด้วยพระครูพระเถรานุเถระ และพร้อมกับด้วยพระครูป้อเจ้า เจ้าอาวาสวัดบ้าน